สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆนะคะ มาเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook กันนะคะ จะมีขั้นตอนการทำอย่างไรบ้างเราไปชมกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะเข้ามาที่หน้า Google นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะพิมพ์คำว่า เค เอ็ม social นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ เราก็จะคลิกไปที่อันแรกเลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาเว็บไซต์ของเรานะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สมัครใช้งานแล้วนะคะ ก็สามารถไปที่ลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่เพิ่งเข้าใช้งานเป็นครั้งแรก ก็สามารถไปลงชื่อเข้าใช้ตรงสมัครใช้งานได้เลยนะคะ เมื่อเพื่อนๆเข้ามาแล้วนะคะ ก็กรอกชื่อผู้ใช้ ชื่ออีเมล แล้วก็รหัสผ่าน และเพื่อนๆอย่าลืมคลิกที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติกันด้วยนะคะ หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ไม่อยากกรอกข้อมูลให้วุ่นวาย ก็สามารถล็อกอินด้วย Google ตรงนี้ได้เลยนะคะ เนื่องจากเรานะคะมีสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะขออนุญาตกดกลับไปที่หน้าแรก แล้วก็ไปลงชื่อเข้าใช้กันเลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้เติมเงิน ก็สามารถไปเติมเงินได้ตรงบริการเติมเงินตรงนี้นะคะ และเรานะคะจะมีช่องทางการเติมเงินให้เลือก สาม ช่องทาง ช่องทางที่ หนึ่ง ก็จะเป็นสแกน คิว อาร์ Code ได้ทุกธนาคาร ช่องทางที่ สอง ก็จะเป็น True Money Wallet ช่องทางที่ สาม ก็จะเป็น Cryptocurrency นะคะ เพื่อนๆสามารถอ่านคำแนะนำจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่จำนวนเงินที่เราต้องการ เสร็จแล้วก็ไปที่เติมเงินได้เลยค่ะ เมื่อเราเข้ามาหน้านี้แล้วนะคะ ก็จะมีบริการให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาเพิ่มยอดไลค์ใน Facebook กัน แล้วก็จะคลิกไปที่ Facebook กันนะคะ ถัดมานะคะจะเป็นหมวดหมู่นะคะ เราก็จะหาคำว่าเพิ่มไลค์โพสต์นะคะ ก็คืออันนี้ หรือเพื่อนๆจะเลือกบริการอื่นก็ได้นะคะ ต่อมานะคะจะเป็นหมวดของบริการ ก็จะมีบริการให้เลือกหลากหลายบริการเลยนะคะ เราก็จะเลือกที่อันแรกกันนะคะ ถัดมาในส่วนของลิงก์นะคะ เราก็จะไปคัดลอกลิงก์ของโพสต์ที่เราต้องการเพิ่มยอดไลค์นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาวางในช่องของลิงก์ ส่วนจำนวนที่เราต้องการนะคะ เราก็จะใส่เป็นจำนวน หนึ่งร้อย นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเวลาเฉลี่ยของเรานะคะ ก็จะอยู่ที่ สามสิบเก้า นาที แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ สี่ บาท เสร็จแล้วเราก็จะกดสั่งซื้อกันเลยค่ะ เมื่อเราสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีแท็บเขียวนะคะ ขึ้นมาให้เราดูได้ตรงนี้เลยนะคะ ต่อมานะคะ เราก็จะไปที่ประวัติคำสั่งซื้อกันนะคะ เมื่อเราเข้ามาหน้าประวัติคำสั่งซื้อแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเรา แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแท็บสถานะของเรา ก็คือระบบนะคะกำลังดำเนินการให้เราอยู่ ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ต้องการแนะนำเพื่อน ก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้ แล้วก็แชร์ลิงก์นี้ต่อให้เพื่อนๆได้เลยนะคะ หากมีเพื่อนๆคนไหนที่สนใจคลิกเข้ามาในเว็บไซต์ แล้วก็จะมีอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก สามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จะมีค่าใช้จ่ายขั้นต่ำอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท หากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่พบเจอกับปัญหา ก็สามารถแจ้งปัญหาที่พบเจอกับแอดมินได้เลยนะคะ เราก็จะไปตรงติดต่อแอดมิน ตรงนี้ก็จะมีหมวดหมู่ให้เลือกนะคะ ก็จะมีออเดอร์ มีการชำระเงิน แล้วก็อื่นๆ ถัดมาจะเป็นการแจ้งปัญหานะคะ ก็จะมีขอเร่งความเร็ว ขอเติมยอด ยกเลิก แล้วก็อื่นๆนะคะ ส่วนเลขออเดอร์นะคะ เราจะเอาจากตรงนี้นะคะ เราจะคัดลอกเลขออเดอร์จากตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็จะนำมาใส่เลยค่ะ ถัดมาจะเป็นส่วนของข้อความนะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะระบุกันเลยนะคะ และหากเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่จะแนบเป็นไฟล์รูปภาพก็สามารถคลิกที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ เสร็จแล้วก็ไปที่ส่งตรวจได้เลยค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะเข้าไปที่หน้า Facebook กันนะคะ ตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราจะอยู่ที่ ยี่สิบหก ไลค์นะคะ เราก็จะขออนุญาตรีหน้านี้สักหนึ่งครั้งนะคะ แล้วเราก็จะมาดูผลลัพธ์กันนะคะ ว่ายอดไลค์ของเราจะเพิ่มขึ้นหรือยัง และตอนนี้นะคะ ยอดไลค์ของเราก็เพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างล่ะคะ เพื่อนๆแทบจะไม่ต้องรออะไรกันเลยใช่ไหมล่ะคะ และในวันนี้นะคะ หากเพื่อนๆคนไหนที่สนใจเว็บไซต์ดีๆ เราจะแปะลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆสามารถเข้าไปใช้บริการเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ได้เลยนะคะ และในวันนี้หากเราผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ